โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมลาลาลา Roblox นะครับผม map Escape อะไรนะ <laughs> Escape Popster นะครับ Popster แปลว่าอะไรวะไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ Escape POPSTER BARRYS BASEMENT นะครับผมใช่โอเค ถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม โอ้ สวัสดีเบคอนเขากำลังแนะนำอะไรอยู่ อ๋อ Popster คือชื่อของเจ้าของที่นี่นะครับ อ๋อหนีออกจาก ฐานห้องใต้ดินนะครับหนีออกจากห้องใต้ดินของคุณป๊อปสเตอร์นะฮะเขาชื่อป๊อปสเตอร์อ๋อโอเคโอเค ใช่ใช่แล้วให้ทำอะไรนะเมื่อกี้ลืมแล้ว <laughs> ให้ทำอะไรนะเบคอนบอกใหม่ได้ปะอ๋อหากุญแจใช่ไหมเพราะว่าเห็นกุญแจพอดีนะฮะเมื่อกี้เราไอ้นี่ทุกคนเราไม่ได้อ่านเลยเรากำลัง พูดถึงชื่อคุณป๊อปสเตอร์ คุณป๊อปสเตอร์กำลังหลับอยู่ใช่ไหม ให้ค่อยๆเดินผ่านไปแต่ผมค่อยๆเดินไม่ได้ดิผม ต้องเดินไวอ่ะ เขาจะเห็นผมไหม เขาเห็นผมแน่นอนเพราะว่าตอนนี้มีการแพนกล้องมานะฮะใช่เห็นแล้วเรียบร้อย เฮ้ยคุณพี่จะไล่ตามผมอย่างนั้นเหรอบอกเลยว่ายากเพราะว่าผมอะนักวิ่ง100 เมตร <laughs> เฮ้ยแต่เหมือนเขาจะไวกว่าผมนิดนึงนะเนี่ยผมต้องรีบแล้วเฮ้ยทำไมไม่เข้าโอเคเข้ามาแล้วนะ cutscene เจอกับเจ้าเบคอน เฮ้ย โอเคนายไม่ต้องบอกเราก็ได้นายให้เราหลบเสื้อผ้าใช่ไหมเรารู้แหละ พ่อหนุ่มเบคอนเอาสวัสดีเบคอนอีกหนึ่งคนนะฮะ แต่นี้น่าจะเป็นเบคอนที่เป็นผู้เล่นใช่ไหม ใช่แน่นอน เปิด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 โอเคอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ห้องทำอาหารของคุณป๊อปสเตอร์ใช่ไหม เราอยู่ในครัวของคุณป๊อปสเตอร์แล้วทุกคน หวังว่าเขาจะไม่เห็นเรานะเนี่ย ผมก็หวังว่าอย่างนั้นเราห้ามโดนไฟใช่ไหมเนี่ยถ้าโดนน่าจะตายนะครับ ตรงนี้มี การสับมีดด้วยมีดแบบอัตโนมัติบลูทูธ wireless นะฮะ <laughs> คุณป๊อปสเตอร์ยืนอยู่นู่นแต่ว่ามีด มันทำงานเองนะฮะ จริงอันนี้มีอะไรเนี่ย มันคือ อ๋อมันคือไมโครเวฟทุกคนไอ้แดงๆนี่คือแสงไมโครเวฟ ทำไมคุณป๊อปสเตอร์ตัวใหญ่จังเลยโอ้ อะไรเนี่ย เขาโจมตีใส่ ที่ล้างหน้าแล้วเราจะออกไปจากตรงนี้ยังไงอ่ะ อ้าว อ๋อเดินผ่านได้เลยนะครับ <laughs> ตกใจหมด นะฮะ นึกว่าผ่านไม่ได้ผ่านได้อยู่ทุกคน งงแป๊บนะฮะ เราติดอยู่ที่นี่สินะ เอาล่ะงั้นเราจะต้องหนีออกจากที่นี่แหละเจ้าเบคอนแต่นายไม่ต้องบอกเราทุกอย่างก็ได้นะเจ้าเบคอน เราชอบ การเรียนรู้ด้วยตัวเองอ่ะ ใช่ นะฮะโว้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 อยู่ๆก็วิ่งไว มีพลังซุปเปอร์ฮีโร่ ย่า map นี้ทุกคนน่าจะไม่ได้ยินเสียง เกมนะครับทุกคนต้องขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่า map นี้มันเปิดเสียงเพลงคอเบาๆอยู่พื้นหลังซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่าเสียงที่คอเบาๆอยู่พื้นหลังเนี่ยมันเป็นเสียงที่น่าจะเป็นเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็เลย จำเป็นนะครับผมที่จะต้อง ทำการตัดต่อเอาเสียงเพลงออกนะครับมันก็จะมีแต่เสียงผมพูดนี่แหละ <laughs> เราต้องกดปุ่มนี้ใช่ไหมสวัสดีครับพี่เมื่อกี้พี่กดปุ่ม อะไรเหรอพี่คุณป๊อปสเตอร์นะฮะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอ๊ย ตาย โธ่เราโดนอะไรตาย โดนน้ำเขียวแน่ๆนะฮะ อ๋อตรงนี้เป็นน้ำเขียวแบบแอ่งใหญ่ เราจะต้อง กดปุ่มบางอย่างใช่ไหมเบคอน หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่เราต้องปีนบันไดตรงนี้เพื่ออ้อมไปนะครับ เฮ้อเป็นไงล่ะพ่อหนุ่มเบคอนผมไม่อ่าน <laughs> เพราะว่าผมอยากเรียนรู้ด้วยตัวเองเกือบไปแล้วเกือบได้งมหานะครับงมหาว่าเอ๊ะต้องหาปุ่มหาอะไรมาข้ามยังไงนะทางนี้นะครับ ไม่ใช่เขาให้ปีนบันไดถ้าเมื่อกี้ไม่เหลือบไปเห็นบันไดนะน่าจะงมโขกอยู่ตรงนั้นหลายนาทีเลย <laughs> เฮ้ย ฮึบถึงจะไม่อ่านแต่ช่างก็ช่างสังเกตอยู่นะ อันนี้ต้อง เอาไม้ใช่ไหมข้างบนนั้นมันคือไม้เอาไม้ไป ต่อทางใช่ไหม ผมไม่ใช่ ต่อทางสวย หยิบไม้อันเดิมได้ไหมหยิบไม่ได้ทุกคนเราต้อง เอาไม้มาใหม่เรื่อยๆนะฮะเพื่อต่อทางโอ้โหแย่ชะมัด มันน่าจะรีไซเคิลไม้ได้เนาะ ถ้ารีไซเคิลไม้ได้แล้วก็ เราก็จะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมานะฮะ จริงทุกคนจริง โอเคมาละ อันนี้ปุ่มอะไรอ่ะ อ๋อ ปุ่มเปิดตรงนี้อ้าว ทางนู้นไม่ใช่ทางไปต่อเหรอทุกคน แป๊บนึงนะ ผมอยากรู้อยากเห็น อ๋อ ไม่ใช่ทางไปต่อนะครับ มันเป็นแค่ทางมาเก็บของนะครับ เก็บก้อนสีเหลืองๆ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปทำอะไร ใช่ ตรงนี้ก็มีก้อนสีเหลืองเช่นเดียวกัน แล้วก็มี หน้าต่าง อันนี้อะ อุ้ยกับดักนะครับ ทางซ้ายมีกับดัก โอเค งั้นไปขวา เป็นกับดักสำหรับคนอยากเก็บของสินะ ซึ่งของนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเก็บไปทำอะไรนะครับ โอ้ มีปืนทุกคน คุณป๊อปสเตอร์เจอเรา เราต้องวิ่งไปกดปุ่มตรงนั้นใช่ไหม อ๋อ แล้วปืนล่ะ เราเอาปืนมาใช้ไม่ได้เหรอ นะฮะ ระวังอย่าโดนจับได้ได้เลย อ่ะฮะ อ้าว เขาเห็นเราแล้ว ฮึบ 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 กดปุ่ม เอาก็ต้องกดค้างเมื่อกี้ แล้วเอาปืนอ่ะ ปืนเอาไม่ได้เหรอ โอ้โห มีทั้ง RPG มีทั้ง M16 ทุกคนเอาไม่ได้ เราใส่ติดกาวตาช้างไว้ ปืนพวกนั้นมีไว้โชว์อย่างเดียว คุณป๊อปสเตอร์เอามาปิดติดกาวตาช้างไว้โชว์อย่างเดียวแน่ๆเลย เราหยิบไม่ขึ้นนะครับ ไม่สามารถหยิบปืนได้ <laughs> เซ็งเลย แล้วปืนตรงนี้เราหยิบได้ไหมมันบอกว่าฟรี ถึงระดับที่ 20 นะฮะ คุณจะได้ปืนฟรีละเอาไปทำอะไรวะนั่น นะฮะ ปืนนี้มันเป็นปืนยิงพวกเดียวกันป่ะ แบบยิงคนตามแมปที่เดินมาเจอกัน เพราะว่า มันน่าจะใช่ ผมเคยเห็นปืนแบบนี้ตามในเกมที่มันมีการแกล้งกันได้นะฮะ เดี๋ยวลองดูซินี่เราถึง 20 แล้วรับเลยได้ปะ เออรับได้แล้วนะฮะ มันคือปืนแกล้งคนน่ะทุกคนใช่ไหม เอาไปยิงใส่คนด้วยกันเองที่เจอหน้าแน่ๆเลยอุ้ยเราไม่ใช้ดีกว่านะครับ เราไม่ใช่คนอย่างนั้น แต่เรายิงใส่เบคอนได้ไหมเบคอนหายไปอ้าว เบคอนหายไปอ้าว <laughs> ไม่ได้ <laughs> ฉันเบื่อจะฟังคำแนะนำของนายแล้ว เฮ้อฉันยิงนายหายก็ไม่ได้ซะด้วยนะครับ ตอนนี้มีเขาวงกตใช่ไหมเดินตามลูกศรไปใช่ป่ะเบคอน ผมว่าใช่นะฮะ ใช่แน่นอนนะฮะ แล้วมันจะเรียกว่าเขาวงกตได้ยังไงในเมื่อมีลูกศรนำทางซะขนาดนี้นะฮะ นั่นน่ะสิ เฮ้ยยกเว้นว่าลูกศรนี้จะเป็นลูกศรหลอกนะฮะ ไม่ใช่ของแท้ แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นลูกศรของแท้เพราะว่าเราเดิน มาได้แบบชิวๆเลย นั่นไงล่ะ ลูกศรของแท้จริงๆด้วยนะครับ เฮ้อ สบายสบายสบาย ผ่านเขาวงกตมาได้ไง ก็เดินตามลูกศรมาไงเบคอนนะไม่เห็นลูกศรอย่างนั้นเหรอ ฮึบ ฮึบ ฮัชึบ ฮัชะระวังโดนน้ำเหลืองเอ้ยน้ำส้มเมื่อกี้มันน้ำส้มเนาะ นี่น้ำส้มนะฮะสีเดียวกันกับเสื้อผมแต่ว่าเรืองแสง อาฮึมอาฮึมสวัสดีเบคอน อ๋อตัวนี้มีพัดลมพัดลมจะเป่าเรากระเด็นใช่ไหมเราต้องเดินต้านพัดลมใช่ปะ ผมว่าใช่นะครับ เฮ้อ ไปกันเลยใช่ไหมใช่ไหมใช่จริงด้วยนะฮะ เราต้องกระโดดจะได้เคลื่อนที่ไวขึ้นตอนโดนพัดลมเป่านะครับ โอ้ยปุ่ม favorite ขึ้นมาบังหน้าจอเมื่อตะกี้ <laughs> วิวขึ้นมาข้างบนแล้วพุชอ สวัสดีพ่อหนุ่มเบคอนยังไงต่อนะ ประตูล็อก กดปุ่มใช่ปะ เราเห็นปุ่มอยู่ซ้ายขวาน่ะ โอเค กดปุ่มนะฮะทุกคน กดปุ่มกดปุ่ม กดปุ่มให้ครบให้ครบอ้าว ผมเผลอกดปุ่ม E อ๋อเราต้องเอาเมาส์ไปจิ้มแล้วกดนะครับไม่ใช่กดปุ่ม E ถ้ากดปุ่ม E มันจะเป็นการเปิดร้านค้า โอ้ยมันมีปุ่ม3ปุ่มเลยเหรอเนี่ยตอนแรกผมเห็นแค่2นะครับ มีตั้ง3เลย ปุ่มเยอะมากเอาล่ะหวังว่าจะมีแค่นี้นะมีแค่นี้จริงด้วยนะฮะ ทางเปิดและเรียบร้อย อันนี้บอกว่า N อ้าว ออกจริงนะครับแต่เมื่อกี้มันมีบันไดทางซ้ายมืออ่ะเราก็นึกว่ามันเป็นทางออกปลอมเราขอกลับไปได้ป่ะเบคอน กลับไปได้ป่ะ <laughs> กลับไม่ได้ <laughs> ทุกคนเห็นป่ะตอน เราเดินมามันมีทางซ้ายมือไปต่อได้นะครับแต่ช่างมันเถอะเนาะ มันอาจจะเป็นแค่ทางเก็บของธรรมดาธรรมดาแหละเก็บไอ้ก้อนสีทองทองอ่ะนะทุกคนใช่ไหม ตอนนี้มีถนน มีรถจอดรถเขาไม่วิ่งกันเหรอ รถเขาจอดเฉยๆทุกคน เขาไม่วิ่ง ก็ดีเหมือนกันจะได้ข้ามสะดวกสะดวกนะฮะ โอเคเข้า ไปในรูแล้วไปไหนต่อนะ ลงข้างล่างเหรออ๋อข้างล่างแน่นอนเพราะเจอพ่อหนุ่มเบคอนยืนอยู่นะฮะ โอเค เราตกลงมาในหลุมล่ะ ฮะข้างหน้าเป็นทางวิ่งเร็วใช่ไหมพ่อหนุ่มเบคอน อ๋อตามฉันมา ได้เลยนายแหละต้องตามฉันมาเพราะว่าฉันวิ่งไปแล้ว ใช่ด้วยใช่ ลิ้นพันกันใช่จริงๆด้วยนะฮะ มันคือทางแห่งการวิ่งไว นะฮะ ใช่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  ย่า เอาละ มีบางอย่างอันตรายอยู่ข้างบนเหรอ โอเค ได้เลย ขอให้โชคดีใช่ไหม ได้เลย ผมโชคดีอยู่แล้วพ่อหนุ่มเบคอน ปะขึ้นข้างบนกันเถอะ ข้างบนมีอะไร ไหนอันตรายอ๋อ หุ่นยนต์ยักษ์ นะฮะ วู้ มาเลย อาวุธผมคือ RPG วู้ โอ้โห RPG สุดยอด สุดยอดไปเลยนึกว่าจะแรงกว่านี้ว้าย <laughs> เขากระโดดใส่ผม อย่างขี้โกง กระโดดใส่ทีเดียวเลือดลดครึ่งหลอดนะฮะบ้าไปเร็ว เฮ้ยคุณโกงผมเกินนะ อ๋อเขามีระยะกระโดดอยู่ทุกคนถ้าเราอยู่ไกลเขามากๆเราก็จะไม่โดนนะฮะ แต่ตอนนี้ผมว่าอยู่ในระยะกระโดดโดนแน่นอน ใช่ไหม ถ้าเขากระโดดรอบนี้โดนแน่นอน <laughs> เฮ้ยใกล้เกินไปแล้วรีบๆตายซะคุณป๊อปสเตอร์ เฮ้ย ผมยังไม่อยากตายตอนนี้คุณนะต้องตายก่อนเพราะว่าคุณแก่แล้วผมยังไม่แก่ ตายซะคุณป๊อปสเตอร์นั่นแหละฮ่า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 อย่า นี่แน่เบคอนอ้าว ลืมเลยทุกคนว่าเรามีปืนนี้ถ้าเราเอาปืนนี้ยิงใส่คุณป๊อปสเตอร์เขาจะเป็นอะไรไหมนะ ลืมทดลองนะฮะ แย่ชะมัด <laughs> แย่คือลืมทดลองนี่แหละ ใช่ โอเค เราออกมาได้แล้ว อ่าฮะขอบคุณที่ช่วย แต่จริงๆไม่ต้องช่วยก็ได้นะเบคอนเพราะว่าการที่คุณพูดมากขนาดนี้มันทำให้ผมเสียเวลาน่ะรู้หรือเปล่า <laughs> เฮ้ย นี่แน่ยิง RPG ใส่เลย เจ้าเบคอนเบคอน ฮึบ นั่นคือเส้นชัยใช่ไหมเราชนะคุณป๊อปสเตอร์แล้วนะฮะแค่ขึ้นไปบนนั้นก็ถือว่าเรา พิชิตที่นี่แล้วนะครับผม เอาละฐานทัพใต้ดินของคุณป๊อปสเตอร์โดนทำลายล้างเรียบร้อย ผมเป็นผู้ชนะ ย่า reset กลับไม่ยังก่อนอันนี้อะไรอะรางวัล หีบพิเศษยังไม่ได้เปิดเลยได้อะไร อ้าว รอ5 นาทีถึงจะเปิดได้ว้าวหลอกลวงเมื่อกี้ยังบอกว่ายังไม่ได้เปิดอยู่เลยอ่ะ <laughs> อด